วง bamm มาอยู่กับเราเจ้าของเพลงฮิต
อา
ใครเพื่อนแก ไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนแก
เออ
ใครเพื่อนแกนี
อ่า
หรือว่าฉันจะสาบเธอ ฉันจะฉาบเธออย่างนี้นะคะ
ค่ะ
มาพร้อมกับเพลงใหม่ เพลงนี้กระแสดีมาก เป็นเพลงช้าที่เต้นได้อีกเช่นเคย
ค่ะ
สำหรับวง bamm นะคะ ชื่อเพลงว่า nowhere ไม่ผูกมัด ไม่ชัดเจนไปพบกันเลยค่ะ วง bamm
งั้นเธอจะให้ฉันอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนในชีวิตเธอ
คือ สุดท้ายเราก็ต้องจัดการความรู้สึกตัวเองปะวะ
ทำไมทำแบบนั้นกันได้ลงคอ ทั้งที่รู้ฉันไม่เคยเลิกรอ ไม่น่าไปรักเธอเลยเธอรักแล้วเป็นแบบนี้
วนลูปเติมซ้ำๆที่ไม่เคยจบยอมให้เธอแค่ไหนก็ไม่ได้คบตัวประกอบที่ไม่มีบทที่รักไปหมดทั้งใจ
อยากจะกลับไปเป็นแค่คนรู้จักดีกว่าถูกเลือกแต่ไม่ถูกรักมองที่ตาฉันพูดมา ออกมา
งั้นเธอจะให้ฉันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนในชีวิตเธอ
มีตัวตนบ้างไหม หรือเพียงแค่เงาให้เธอแล้วก็จบไป
จะให้ฉันอยู่ตรงนี้อยู่แบบนี้นานแค่ไหน
มันเจ็บรู้ไหม ที่ไม่เรียกร้องไม่ได้ผูกมัดแต่ไม่เคยชัดเจน BAMM จากสถานการณ์ที่ได้เจอ มันเป็นความสัมพันธ์แบบเบลอๆ Wanna be with you together but impossible to get hurt คุยกันมาทุกวันแต่เธอก็ทำเป็น no care Like you're now here but feeling like you're nowhere.
นี่ฉันไม่ได้รักไม่รู้จะเคลียร์เธอเท่าไรนี่ฉันไม่ได้รักไม่รู้จะเคลียร์เธอแค่ไหน
เก็บฉันไว้เป็นตัวเลือกหรือจะให้ฉันเป็นตัวหลัก ยังไม่ได้บอกให้ใครได้รู้คืนนั้นที่เธอมานอนตัก
อยากจะกลับไปเป็นแค่คนรู้จักดีกว่าถูกเลือกแต่ไม่ถูกรักมองที่ตาฉันพูดมันออกมา งั้นเธอจะให้ฉันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนในชีวิตเธอมีตัวตนบ้างไหมหรือเพียงแค่เงาให้เธอแล้วก็จบไปใจฉันอยู่ตรงนี้อยู่แบบนี้อีกนานแค่ไหน มันเจ็บรู้ไหมว่าที่ไม่เรียกร้องไม่ได้พูดมาแต่ไม่เคยนี่ฉันไม่ได้รักไม่รู้จะเกลียดเธอเท่าไร นี่ฉันไม่ได้รักไม่รู้จะเกลียดเธอแค่ไหนเปลี่ยนกันดูได้ไหมเปลี่ยนกันดูได้ไหมอยากให้ลองเข้าใจฉันดู
นี่เธอไม่ได้รักไม่รู้จะเกลียดเธอเท่าไร นี่เธอไม่ได้รักไม่รู้จะเกลียดเธอแค่ไหนมันเจ็บรู้ไหมว่าที่ไม่เรียกร้องไม่ได้ผูกมัดแต่ไม่เคยชัดเจน
ว้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญเลยจ้า
สวัสดีครับ
BAMM bamm
เ
สวัสดีค่ะ
โอ
สวัสดี้ค่ะ
ยเติบโตเติบโตน่ารักมาก
ไม่เคยผิดหวังเลย
ใช่เป็นเพลงช้าที่เต้นได้ วงนี้มากความสามารถมากเนอะโดยเฉพาะเพลงนี้เนี่ยเห็นบอกว่ามีการร่วมแต่งเพลงด้วย
จ้า
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
ยังไงบ้าง
ก็จริงๆ พวกเราก็ร่วมแต่งหลาย ๆ เพลงของพวกเรา
ใช้ใหม่ได้เลยลูก
จ้ะ
ใช่ค่ะ ก็ร่วมแต่งหลาย ๆ เพลงของพวกเรานะคะ ส่วนเพลงนี้พวกเราไปสองแคมป์ค่ะ
อือฮึ
ที่บ้านของโปรดิวเซอร์ของเราก็คือพี่ไฮเปเปอร์เพล
พี่ไฮครับ
อ่
นค่ะ
ใช่
ใช่แล้วก็
า
คือไป brainstorm กันไปหาไอเดียกันอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
จ้าจ้าจ้าแล้วมันเริ่มต้นยังไงซิเพลงนี้
ครับ
เราก็
เหมือน
ค้นไอเดียกันเนาะว่าเฮ้ยช่วงนี้เด็ก Gen Z เขามีความสัมพันธ์ยังไงกัน
ประมาณนั้นพยายามจะเจาะกลุ่มตลาด
อะไรประมาณนี้
Gen Z ประมาณนั้น
ใช่ใช่ใช่
มันเลยออกมาเป็นไม่ผูกมัด
ไม่ชัดเจน
ไม่ชัดเจน
ไม่
เป็นความสัมพันธ์
เป็นความสัมพันธ์ที่
ชัดเจน
แบบ
คลุมเครือคลุมเครือเลี้ยง
ใช่
แม่ยุค
ใช่
ไข่
เราไม่เป็นอย่างนั้นเนาะ
<laughs>
ยุคเราต้องการความชัดเจนม
ค่
ค่ะ
าก
ะ
ต้องการการผูกมัดนิดนึง
เอออ๋อแต่อันนี้ก็คือแบบ
ใช่ประมาณนั้น
ยุคนี้เขาเป็นแบบนี้แล้วใครแต่งท่อนไหนบ้าง
ใช่ค่ะ ก็หลักๆเลยท่อนแรปก็จะเป็นเป่าค่ะ
แน่นอนเป่า
ใช่ครับ
ใช่เป่าก็จะเป็นคนแต่ง
ท่อนแรป
จริงเปาก็แต่งแรปในหลาย
ท่อนแรป
ๆ เพลง ปกติก็
ใช่ใช่
ใช่ครับ
จะท่อนแรปก็จะเป็นเปาแต่งของวง
อ๋
ใช
ใช่
อ่
ค่ะท่อนอื่นๆก็จะมีพี่มุก แล้วก็พวกเราก็จะ
ค่ะ
ใช่ช่วย
ช่วยๆกัน
เกาเกรา
เกลาๆกัน
แล้วก็มีท่อน เขาเรียก
ท่อนไหน
ของผมจริงๆเรียกว่าเป็นประโยคเล็ก
จะเรียกว่าท่อนอะไรดี
ๆ ที่ผมเคยเหมือนแต่งเพลงเองแล้วก็มันประโยคนี้มันอยู่ในเพลงที่ผมแต่งแต่ว่ามันเข้ากับเพลงนี้ก็เลยแบบ
อืม
อ่ะเอามาใช้เลยละกันอะไร
นั่นคือ
ท่อนไหนครับ
นี่เธอไม่ได้รักไม่รู้จะเกลียดเธอเท่าไร
นี่ถ้าไม่ได้รักไม่รู้จะเกลียดเธอ อ้าว
นี่เธอไม่ได้รักไม่รู้จะ
อ๋อ
วนๆเลย
วนๆใช้วนบ่อยมากในเพลง
ซึ่งแน่นอนเป็นเพลงช้าที่เต้นได้
ครับ
จริง ๆก็เต้นไม่
ค่ะ
ก็ต้องมีช้า
ได้แหละครับ แต่ว่าเราก็
<laughs> เราพยายาม
แต่เราพยายามอยากจะเต้น
พยายาม
ให้ทุกคนอยากมี
อยากจะ
ใส่เข้าไปนิดนึง
ส่วนร่วมด้วยใช่
มี
อ๋อให้แบบคนฟังมีส่วนร่วมด้วย
จะได้มาเต้นกันได้ใน
ใช่จะได้มา
ใช่จะได้มา
challenge
อ๋อก็เลยต้องมี challenge นะสิ
challenge กัน
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ยังไงเต้นยังไงเรามีการปรับไหมเรามีการปรับไหมลูก
เดี๋ยว ยังไม่มีค่ะ
มามีปรับไหม
ไม่มีเลยครับ
เดี๋ยววันนี้หนูให้พี่หนุ่ยเต้นท่าเต็ม
พี่นุ้ยก่อน
ลองไหมฮะ
เลยค่ะ
เต้นท่าเต็มเลย
ใช่ฮะ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ พี่นุ้ยเขาบอกไม่ยากนะเขายืนกับ
ไม่
หรอ
พี่
ว้าว
โอเค
<laughs>
ยังไงลูกยังไงอ่ะ
แค่นี้ค่ะ งั้นค่ะ
งั้
งั้นเธอจะให้
นเธอจะให้
ฉัน
ฉัน
ปากนะปาก ฉัน
ฉัน
อยู่ตรงไหน
อ๋อ
ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้ค่ะประมาณนี้
โอเคแล้วถ้าเกิดจะไปติดตาม challenge นี้ไปดูแฮชแท็กไหนได้
ค่ะก็สามารถนะคะไปติด hashtag nowhere challenge ได้ค่ะ
ค่ะ
ไปเต้นตามคือถ้าเต้นเรามี
นะนี่ไง
2 เวอร์ชันเลยค่ะ แบบทั้งเต้นเดี่ยวแบบนี้ แล้วก็มีเวอร์ชันแบบว่า ถ้ามีคู่ก็ไปเต้นกันเป็นคู่อะไร
คู่ด้วย
ออกคู่ก็ได้เดี่ยว
อย่างนี้ก็ได้
ใช่
ก็ได้ 3 คนก็ได
นี่แบบนี้ค่ะ ใช
้
ใช่ครับ
่ค่ะ แล้วก็ใช่ประมาณนี้ค่ะ
ไปได้ไปได้
ต่าง
MV ล่ะ ต้องฝาก MV ด้วยจะไปดู
MV ค่ะ
MV ได้ที่ไหน
ใช่ค่ะ MV ตอนนี้ปล่อยแล้วค่ะ รับชมได้ที่ช่องYouTube Lit Entertainment ค่ะ
ใช่ครับผม
นะจ๊ะเมื่อวานในห้างมาเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
มา
ใช่ใช่
พี่โดมว่าไงบ้างเห็นเพลงนี้แล้ว
ในห้างมา
พี่โดมเหรอคะ
ก็ผ่านโดมตลอดเนาะ
ใช่ใช่พี่โดมเขาก็อยู่ด้วยค่ะ
ใช่ครับ
ตอนแต่ง
ใช่ป่ะ
จ้ะ
ช่วยกันเหมือน
ช่วยๆกัน
ช่วยกัน
เดิมเลย
รวมถึงถ่าย MV เห็นเขาก็
ไป
ไปด้วย
ไป
ไป
ครับ
ดูด้วยตลอด
ด้วยไปด้วย
ใช่
แล้วเป็นยังไงเวลาที่เห็น ในห้างเราอย่างเงี้ยเพราะว่าเราอย่างเงี้ยไปแต่งหญิงบ้างไปเป็น
<laughs> สีโพธิ์ดำได้
อะไรบ้างในสี
รู้สึกว่า
ดูไหมลูก
โพธิ์ดำมาลูก
พี่โดมเป็น
สีสัน
all rounder เขาเก่งทุกด้านเลยฮะเขาได้ไปทุกด้านเลยใช่
จริงค่ะเขาทำได้หมดทุกอย่างเลย
ใช่
เราพร้อมหนับหนุนเนาะ
จริงๆ พร้อมสนับสนุน
ใช่ครับ
พี่โดมเขากังวลอยู่นะว่าเดินเข้าบริษัทมาแล้วน้องๆจะไม่สวัสดี
ค่ะ
มันมีข่าวเมาส์ออกมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยคือวง bamm เดินเข้าไปเฮ้ยโดมอย่างเงี้ย
เฮ้ย
โอ้ย
ใคร
จริงป่ะ
จริงเปล่า
นะครับเป็น
อย่างนั้นป่ะ
จริงเปล่า
ใครบอกไม่มีไม่มีครับ
ไม่จริงนะคะ ไม่จริงนะคะทุกคน
คนเมาอยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงเนี้ย
ไม่จริงนะคะ
ฉันเองแต่คือเวลาพัดที่ทำงานเป็นโปรดิวเซอร์เขาก็แบบ
แต่งหญิงมา
จริงจังไม่
แต่งหญิงมา
ไม่ใช่
จริงจังจริงจังดิ
อ๋อจริงจัง
จริงจังเนาะ
เขาก็จริงจังมา
จริงจังจริงจังค่ะ
แล้วงานก็ เป๊ะอยู่แล้ว
นะลูกไม้ใต้ต้นของพี่โดมเขาเลยวงแบม
จริงเห็นบอกว่าวง bamm ก็มีรายการของตัวเองด้วยฝากเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เร็ว
ได้ค่ะ
ลืมไปเลย
ฝากรายการของพวกเราด้วยนะคะ
ฝากรายการ
ชื่อรายการว่า Bird But with Bam ค่ะ
เบิร์ดบัตรวิดแบม
ปีเกิดเปิดใหม่ ก็คือ
ก็คือเราจะเอาแขกรับเชิญเนี่ยคนที่เกิดปีไหนเราก็จะมาเล่าเกี่ยวกับ
เรื่องราวในปี
ปีนั้นที่เขา
ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็ร้องเพลงฮิตในปีนั้นฮะ
นั้นแล้วก็ ร้องเพลง ใช่
เก่งอ่ะ
ค่ะ
ใช
เลิศเลยอ่ะ
่
ใช่ใช่
นี่สนใจยุค 80 ไหมลูก ขอโทษ
แม้แล้ว90พอ
เราอยู่ด้วยกัน
90พอนะ
เราอยู่ด้วยกัน
เราอยู่ด้วยกันสิ
ดูได้ทางช่องทางไหน
ค่ะดูได้ที่ช่องทาง YouTube นะคะ BAMM ตัวพิมพ์เล็กค่ะ
จ้าวันนี้ขอบคุณวงแบ
จ้า
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
มค่ะ
ขอบคุณ
ครับ